สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับพรรธน์พล คนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยครับคลิปนี้ผมอยู่ที่บ้านหัวดุมตำบลพระเสด็จ อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมรถไทยแลนด์หรือว่ารถอีแตนนะครับที่มีรถ ที่มีความยาวเป็นพิเศษกว่ารถที่อื่นๆนะครับ ไม่เหมือนกับที่เชียงราย ไม่เหมือนกับที่พิจิตรหรือที่จังหวัดปราจีนบุรี ที่นี่อุตรดิตถ์นะครับเขาจะใช้รถแบบยาวๆเพื่อที่จะบรรทุกของได้เยอะๆนะฮะบรรทุกของได้เยอะๆวิ่งลงในนาเหมาะสำหรับใครที่มีนาแปลงใหญ่ ๆ หรือว่าลากเครื่องเสียงแบบนี้ก็ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดู วันนี้มีที่นี่มีหลายคันนะครับเดี๋ยวพาไปดูภาพรวมทุกๆคันเลยนะครับ ผมจะไม่อธิบายรายละเอียดเยอะแยะมากมาย ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้วสนใจสอบถามได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้หรือด้านหลังผมนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พล คนรากหญ้าด้วยนะครับ ไปชมกันเลยครับ ครับทุกคนมาดูกันเลยนะครับคันนี้ เป็น เครื่อง TF 150ไอ้160นะครับเนี่ย โอ้โห160ยันมาตัวแท้ รถอุตรดิตถ์นะครับดูทะเบียนรถแต่ละคัน คันนี้เป็นความยาวเท่าไหร่นะพี่
11 ศอก
กี่ศอกนะ
11 ศอก
11 ศอกก็เท่ากับว่า5 เมตรครึ่ง
5 เมตร
เฉพาะที่ทำงานนี่เท่าไหร่กี่เมตร
ทำงานก็8 ศอก8 ศอก
4 เมตรเนาะ4 เมตร อันนี้เป็นไม้มะค่าด้วยนะครับมะค่าแผ่นเดียวด้วย
พื้นมีคอกเรียบร้อย
และทีนี้พิเศษก็คือเป็นเพลาลอยด้วยนะครับเนี่ยเพลาลอยแล้วก็มีแหนบ2ชั้น พร้อมกับโช้คข้างละ2ตัวนะครับ โช้คข้างละ2ตัวนี่ทำมาจากอู่เป็ดการช่างนะฮะ เป็ดการช่าง แต่คันนี้ ที่ถ่ายให้ดูนี่ไม่ใช่อะไรนะติดจองไปแล้วนะครับ <laughs> จองไปแล้วเย็นนี้จะมาเอาแล้วนะครับคันนี้เท่าไหร่พี่ ขายไปเท่าไหร่
ขายไป200,000
200,000
กับลองไป201,000
ลองไป201,000นะครับต่อรองได้เหลือ200,000นะคันนี้200,000นะครับทุกคน แต่คันนี้รีวิวให้ดูเฉยๆเลยว่าถ้าใครที่อยากจะได้แบบนี้ เดี๋ยวโทรหาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์นี้นะครับเนี่ย 086-1196368 นะ โทรสอบถามได้เดี๋ยวจะหาให้นะครับ ถ้าได้แบบนี้ทรงนี้สเปคนี้นะเดี๋ยวโทรศัพท์หา และคันนี้เป็นไงพี่
อันนั้นอยู่ 125,000
คันนี้ 125,000 ความแตกต่างก็คือตรงเครื่องอย่างเดียว
เอาลอยไหมกันครับ เครื่อง
เครื่องกับคอกเนาะเครื่องกับคอก
เอาลอยตัวนี้
นี่ แต่ตัวนี้เป็นเพลาลอย
ยาวยาว
ยาวกว่าคันนี้หรือเท่ากันเลย
ยาวยาวกว่ายาวกว่า
ยาวกว่านิดนึง
สายกระบะ4 เมตร4 เมตร4 เมตร 20
อ๋อ4 เมตร
รวมที่ทำงาน4 เมตร 20
4 เมตร 20มันยาวช่วงนี้หรือเปล่าเนี่ย
ถึงนี่
ไหนนะ
4 เมตร 20
เนี่ยช่วงนี้นะ
ครับ4 เมตร 20
มาดูช่วงล่างกัน
ลากมาเอาลอยเหมือนกัน
ช่วงล่างนี่เพลาลอยนะครับ ช่วงล่างนี่เพลาลอยจะคล้ายๆกัน
แหนบสองชั้น
แหนบสองชั้นเหมือนกันนะครับแต่ว่า
หน้าดิส
คันนี้มีโช้คอยู่ข้างละตัวนะครับมีโช้คข้างละตัว นี่ เพลาลอยหรือเปล่า
เอาลอยครับ
เพลาลอยแต่ว่าเกียร์
ห้าเกียร์
ห้าเกียร์ มีอ๋อมันเป็นห้าเกียร์แล้วไม่มี low high เนาะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี slow นะคันนี้ก็ไม่มีเนาะ
ไม่มี
ไม่มี slow เครื่องเป็นเครื่องอะไรเนี่ย
เครื่อง
เจ้าโลก
ยัน มา เจ้าเมาเจ้าโลก115เหมือนตัวนั้นแหละแต่
เจ้าโลก 115
นี้115
อ๋อไอ้นู้น160อันนี้115นะเจ้าโลกนะ
ครับ
อันนี้120,000นะครับทุกคน
5,000
120,000เท่าไหร่เนาะ
5,000
125,000
ครับ
เนี่ยถ้าใครต้องการแบบรถที่มีตัว เขาเรียกว่าตัวถังหรือว่าอะไรนะกระบะนะตัวกระบะยาวๆเนี่ยใส่ของได้เยอะนะอันนี้ผมว่าเอาไปลากฟางเนาะ
ใช่
ลากข้าวลากไม้ไผ่
ลาก ข้าว ได้หมด
ลากเครื่องเสียงลากอะไรก็ได้นะมันใส่ได้เยอะเนาะพูดง่าย
ครับได้
มันใส่ได้เยอะแล้วที่สำคัญคือมันเป็นเพลาลอยด้วยนะพี่เนาะ มันเป็นเพลาลอยด้วยนี่คือ120,000นะครับหมายเลขโทรศัพท์ตามนี้เลยแล้วคันนั้นล่ะพี่
อันนั้นอยู่40,000ครับสี่เกียร์
40,000
ขี่ได้เลยเหมือนกัน
เป็นเครื่องของอะไร
ยันมา885
อ๋อ85เจ้าพลังหรือเปล่า
เจ้าพลัง
เจ้าพลังไม่ใช่เจ้าโลกนะ
เจ้าพลัง
อันนี้40,000
40,000ครับ
40,000
ลากหญ้าลากอะไรขี่ได้รถปกติ
เอาไว้ลากหญ้า เอาไว้ในสวนนะครับทุกคน
เบรกเบิกมี
ก็ ปกตินะครับนี่ก็ราคาขายตามสภาพขายตามราคานะครับ แต่ความยาวไม่ต้องพูดถึงนะ4 เมตรขึ้นทั้งนั้นนะครับแถวรถอุตรดิตถ์นี่ฮะอันนี้แหนบนี่เป็นแหนบชั้นเดียวนะครับ
ชั้นเดียว
แหนบชั้นเดียวนี่
รถสี่เกียร์
รถ4 เกียร์นะครับ
ยางใช้ได้
แล้วยังมีอีกข้างในนู่นนะพี่เนาะ
ในสอง
เดี๋ยวไปดูข้างใน เอาวันนี้รถไทยแลนด์นี้ผมจะรีวิวทีเดียวเลยนะครับทุกคน พร้อมกันเลยถ้าสนใจคันไหนก็หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอไอ้เจ้านี้
อันนี้เพลาลอย
เครื่องนี้ RT 120นะ อันนี้สตาร์ทมือหรือว่าสตาร์ท
เพลาลอย สตาร์ทมือครับสตาร์ทมือหมดทุกตัว
สตาร์ทมือหมุนหรือว่าสตาร์ทกุญแจ
ไม่สตาร์ทเครื่องสตาร์ท
อ๋อสตาร์ทกุญแจนะทุกเครื่อง
ไฟ
ทุกคันนะ
ทุกคันสตาร์ทไฟมีตัวนู้นที่ตัวเก่าๆที่เหมือน
อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นกระบะเหล็กนะครับทุกคน
บานเหล็ก เบรกลม
ฮะเบรกยี่ฟี่เหรอ
ครับเบรกลมครับเบรกลม
ตัวไหนเบรกลม
นี่ นี่ลมอยู่นี่
นั่นไดสตาร์ทอันนี้ไดชาร์จ
ลมอยู่นี่เบรกลมอยู่นี่ ทางนู้นครับ
อ๋ออันนี้มันเหมือนกับไอ้เบรก
รถยนต์
รถยนต์แล้ว นะ
เบรกลมเบรกลม
อันนี้เป็นเบรกลม โอ้
ลอย
มันคล้ายๆเบรกจิฟฟี่ไหมใช่ไหมหรือว่าจังไม่ใช่เบรกลม
ไม่รู้แต่เบรกลมอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่จิฟฟี่นะจิฟฟี่มันจะดังจิฟฟี่ จะเหมือนรถไอ้พวกรถดำที่แถวแม่พ่องอะนะอันนั้นจะเป็นเบรกจิฟฟี่
ไม่ใช่
แต่ตรงนี้เบรกจิฟฟี่ผมไปรีวิวมาละ ยกแบบจากรถ10 ล้อเลยแหละเบรกจิฟฟี่อ่ะอันนี้เป็นเบรกลมธรรมดานะ
เบรกลมธรรมดา
ครับผม อันนี้เป็นเพลาลอยฮะอันนี้ก็เป็นเพลาลอยแหนบ2ชั้นเหมือนกันนะครับทุกคนมีโช้คนะมีโช้คกันโคลงด้วย
ลอย
มีโช้คกันโคลงด้วยนะครับ
หน้านี้
นี่เป็นกระบะเหล็กนะครับกระบะเหล็ก
มีสโลว์
ฮะ
นี่สโลว์
ไอ้คันนี้มีโลเหรอ
ตัวนี้มีโลนะ
อ๋อ
มีโลมีโล
คันนี้มีโลด้วยเดี๋ยวผมจะให้พาไปดูทุกคนไปดูโล เกียร์โลอ่ะอ๋อตรงเนี้ยเกียร์โลตรงเนี้ย นี่
ห้าเกียร์
เกียร์ slow 5เกียร์เลยนะ
ครับ
เกียร์แล้วเกียร์เป็นของอะไร BM ป่ะ นะเกียร์
น่าจะเป็น JK
กี่เกียร์5เกียร์หรือ4 เกียร์
ห้าเกียร์ห้าเกียร์ห้าเกียร์
อ๋อเนี่ยมี เกีย
สโล
ร์ slow ด้วยนะครับคันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้125,000
อันนี้125,000เหมือนกันนะครับสภาพนี้เลยนะครับ125,000มีหลายราคา
ไปครบขี่ได้เลย
ไฟโคยแล้วไฟนี่ ครบเลยนะครับ
ทะเบียนมี
มีทะเบียนพร้อมคันนี้มีทะเบียนพร้อมนะ
เมื่อกี้ก็มี
เพลาลอย อันนี้ก็เพลาลอย
นี่เพลาลอยหน้านี้
โอ้โห อันนี้
ก็ 140แต่เป็นตัวฟอร์มตัว
อ๋อเป็นเครื่องนอก
RD ต้องบอก
RD
เดี๋ยวก็หาเรื่องมาจะเป็นงานแข่งกัน
140 อันนี้เป็น เครื่องนอกนะครับไม่ใช่เครื่องไทยไม่ใช่คูโบต้าไทยนะ
ยาว
อันนี้ยาว4 เมตรเหมือนกันเนาะ
ครับในกระบะ4 เมตรนะ
อันนี้เท่าไหร่คันนี้เท่าไหร่
อันนี้อยู่150,000ครับ
150,000โอ้โหดูหลังคาเนาะ ยาวเลยจะว่ายาวธรรมดาจะบอกว่าโคตรยาวเลย <laughs> คนข้างหลังนี่ถ้าเกิดว่านั่งข้างหลังขยับเข้ามาได้ข้างในนี่ฝนกันฝนได้เลยนะแล้วก็มีอุปนี่มีที่วางของ นี่ที่วางของหลังคาคันนี้เยอะแยะคันนี้ที่วางเยอะแยะเลย <laughs> ไม่ต้องกลัวฝนตกนะกระบะก็สวยนะครับคันนี้กระบะสวย
พื้นดี
พื้นสวยดีฮะแล้วก็เหมาะสำหรับที่จะเอาไปลากสินค้าได้ทุกอย่างครับทุกคนถ้ามีแล้วก็คือใช้ประโยชน์ได้หมดไอ้คันนี้มีเกียร์โลไหมพี่
ไม่มีโล
ไม่มีโลนะครับเกียร์ธรรมดา
เกียร์ยังใหม่แก้ว
เกียร์ธรรมดานะครับนี่เกียร์นี่ยกมาใหม่หรือเปล่า สตาร์ทกุญแจนะครับทุกคนนี่
ตากุญแจ
150,000 บาทนะครับคันนี้ นะนี่รถอีแตนนะฮะหรือว่ารถไทยแลนด์นะถ้าสนใจก็หมายเลขโทรศัพท์ตามเบอร์นี้เลยนะครับทุกคนครับคราวที่แล้วผมมารีวิวทีนึงนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้เอาลงไม่รู้มันลบหายไปไหนหมด <laughs> แล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วจะพามาดูเครื่องอุปกรณ์การเกษตรอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่พวกโครงรถไถนะครับเนี่ยทั้งโครงทั้งเครื่องเนี่ยมาดูได้เลยนะครับ ราคานี่ก็ ผมจะไม่ถามราคาแล้วนะครับ ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้อยู่นะฮะฟังผมไปเลยนะครับว่าให้โทรศัพท์มาสอบถามตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ผมขึ้นไว้หน้าจอเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละคันแต่ละคันนี้ถ้าผมจะ บอกราคาบางคนจะดูคลิปผมไม่จบ เห็นแค่หน้าคลิปก็จะถามเม้นถามนะฮะไม่ต้องคอมเมนต์ถามผมนะครับ โทรศัพท์หมายเลขที่ผมวางไว้หน้าคลิปเลย โทรถามเจ้าของร้านเจ้าของอู่ที่ผมไปเคยไปถ่ายคลิปทุกคลิปนะฮะเพราะเรื่องราคาผมจะไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่ ให้โทรศัพท์มาสอบถามได้เลยนะครับ
ชาวบ้านชาวบ้าน ชาวบ้านมาจากชาวบ้าน
โอเค ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พล คนรากหญ้าด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ